สวัสดีค่ะคุณผู้ชม Biz Society วันนี้นะคะ ตักกี้พาคุณผู้ชมมาสัมผัสประสบการณ์การขับขี่กับรถคันนี้ค่ะ Haval Jolion Hybrid เอส ยู วี ว่าแต่ว่ารถคันนี้นะคะจะมีอะไรที่น่าสนใจ และจะขับสนุกแค่ไหนตามตักกี้มาดูกันเลยค่ะ
Great Wall Motor ชวนสื่อมวลชนร่วมทดสอบสมรรถนะ และสัมผัสประสบการณ์การขับขี่กับรถยนต์ All New Haval Jolion Hybrid เอส ยู วี รถยนต์ เอส ยู วี รุ่นที่ สอง จากแบรนด์ Haval เนรมิตพื้นที่ณ Impact Lakeside เมืองทองธานี ให้เป็นสถานที่ทดสอบเทคโนโลยีการขับขี่ โดยภายในงานมีนายสราวุธบรรยงกุล ผู้อำนวยการฝ่ายบริการหลังการขาย และนายชาญศักดิ์หลายเจริญโชคชัย ผู้อำนวยการฝ่ายวางแผนผลิตภัณฑ์ พร้อมด้วยทีมผู้บริหารจาก Great Wall Motor ประเทศไทย ร่วมให้การต้อนรับ ก่อนนำคณะสื่อมวลชน สู่การขับขี่บนท้องถนนจริง บนเส้นทางกรุงเทพ-สระบุรี สำหรับ All New Haval Jolion Hybrid เอส ยู วี เตรียมเปิดตัวในประเทศไทยทั้งหมด สาม รุ่นได้แก่ รุ่น Tech รุ่น Pro และรุ่น Ultra เป็นรถยนต์ใน segment เอส ยู วี B และยังคงอัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยีการขับขี่อันล้ำสมัย ช่วยให้ทุกการขับขี่เต็มไปด้วยความสนุกสนานและความปลอดภัย มาพร้อมขุมพลังเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตร ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า ให้กำลังรวมสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สามร้อยเจ็ดสิบห้า นิวตันเมตร ปรับโหมดการขับขี่ได้ สี่ รูปแบบ โหมดมาตรฐาน สปอร์ต อีโค และโหมดสภาพถนนลื่น และยังให้อัตราการประหยัดน้ำมันเฉลี่ย ยี่สิบสามจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตร ส่วนภายในห้องโดยสารให้ความรู้สึกหรูหรา พรีเมียม โดดเด่นด้วยหน้าจอกลางอัจฉริยะขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว เพลิดเพลินไปกับการเชื่อมต่อความบันเทิงต่างๆ ที่รองรับ Apple CarPlay เอ็ม พี สาม จุก และระบบนำทางต่างๆ อย่างไร้ขีดจำกัด โดยรวมแล้วอุปกรณ์ต่างๆ ที่ให้มาค่อนข้างครบค่ะ ในเรื่องของระบบถอยจอดอัตโนมัติ Haval Jolion ก็สามารถทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวค่ะ สามารถช่วยจอดได้ทั้งแนวตรง และการจอดเทียบข้างทำได้ค่อนข้างแม่นยำ ตอบโจทย์สาวๆ ที่ไม่ค่อยมั่นใจในเวลาถอยจอดได้ดีเลยทีเดียวค่ะ All New Haval Jolion Hybrid เอส ยู วี มีกำหนดการที่จะเปิดตัวและประกาศราคาอย่างเป็นทางการในประเทศไทย ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ ติดตามข้อมูลข่าวสารของ All New Haval Jolion Hybrid เอส ยู วี และ Great Wall Motor เพิ่มเติมได้ที่ จี ดับเบิลยู เอ็ม Application และ ดับเบิลยู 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 จี ดับเบิลยู เอ็ม ดอท ซี โอ ดอท ที เอช และ Facebook Fanpage จี ดับเบิลยู เอ็ม Thailand และ Haval Thailand ค่ะ